เขาควรจะเป็นคนที่ถูกพิจารณาคดี แต่ในชั่วขณะที่น่าตกใจผู้นำแอฟริกันคนนี้ กลับพลิกสถานการณ์เผยความจริงที่ทำให้ ห้องที่เต็มไปด้วยนักข่าวมากประสบการณ์เงียบกริบ ปากกาหล่นลงพื้นความลับอะไรที่เขาเปิดเผย จนทำให้โลกตะวันตกอึ้งไป โคมระย้าส่องแสงระยิบระยับในห้องอันหรูหรา แสงสะท้อนบนโต๊ะไม้มะฮอกกานีที่ขัดเงา จุด กัปตันอิบราฮิมทรอยนั่งตรงข้าม คณะนักข่าวชาวยุโรปเหงื่อผุดพราวบนหน้าผาก แม้จะมีเครื่องปรับอากาศเขาพูดมาเกือบชั่วโมง เล่ารายละเอียดการแทรกแซงของตะวันตกในชาติของเขา เขาแสดงหลักฐานที่รวบรวมมาอย่างพิถีพิถัน จุด นักข่าวฟังสีหน้าโดยรวมไม่แสดงอารมณ์ หญิงสาวตาคมคนหนึ่งเอนตัวไปข้างหน้า ถามคำถามแหลมคมเกี่ยวกับอิทธิพลของรัสเซีย ทรอยจ้องตาเธอตรงๆเสียงที่สงบมาตลอด เริ่มมีน้ำเสียงแข็งกร้าวเขาพูดถึงความน่าซื่อใจคด กล่าวถึงความอยุติธรรมในอดีต อธิบายถึงเกมการเมืองแบบนีโอโคโลเนียนในปัจจุบัน ความไม่สบายใจเริ่มแพร่กระจายบนใบหน้าของนักข่าว คนหนึ่งกระแอมดังๆจุด อีกคนขยับตัวอย่างกระสับกระส่าย ทรอยหยุดเพื่อให้คำพูดของเขาซึมซาบ จากนั้นเขาเปิดเผยสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาแสดงชุดการสื่อสารที่ถูกดักฟังได้ การสื่อสารเหล่านี้ชี้ชัดถึงอำนาจตะวันตกโดยตรง ห้องเงียบสนิทเสียงเดียวที่ได้ยินคือ เสียงครางเบาๆของเครื่องปรับอากาศ นักข่าวแลกสายตาตกตะลึงความสงบที่สร้างมาอย่างดี พังทลายลงหญิงสาวตาคมหน้าซีดเห็นได้ชัด ปากกาของเธอร่วงลงบนโต๊ะ ความตึงเครียดหนักอึ้งอบอวลในห้อง ทรอยมองพวกเขาสีหน้าไม่อาจตีความ เขาพูดต่อเสียงต่ำและนิ่งเขาอธิบายผลกระทบ ของการกระทำของพวกเขาเขาพูดถึงการทรยศ และความไว้วางใจที่แตกสลายความเงียบยาว หนาแน่นและสมบูรณ์นักข่าวคนหนึ่งทำลายความเงียบ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยเขาขอคำชี้แจง เกี่ยวกับข้อความที่ถูกดักฟัง ทรอยให้คำตอบเสียงของเขานิ่งและแม่นยำ ผลกระทบนั้นปฏิเสธไม่ได้ตะวันตกจะไม่ชอบสิ่งนี้ เรื่องเล่าที่พวกเขาสร้างมาอย่างดีเริ่มคลายตัว การสัมภาษณ์ดำเนินต่อแต่บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความตกใจยังคงค้างอยู่ในอากาศ นักข่าวจดบันทึกอย่างบ้าคลั่ง ความสงสัยเริ่มแรกของพวกเขาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น จุด บางสิ่งที่ใกล้เคียงกับความกลัว ทรอยได้เผยความจริงที่พวกเขาพยายามมองข้าม จุด ความสะดวกสบายของการสัมภาษณ์แตกสลาย เขาแสดงมุมมองที่พวกเขาไม่เคยพิจารณา หรืออาจจงใจหลีกเลี่ยงจุด ห้องหรูหราดูเล็กลง จุด โคมระย้าส่องแสงเหมือนเยาะเย้ยความไม่สบายใจ กัปตันทรอยส่งสารของเขาและตะวันตกย่อมไม่ชอบมัน เครื่องหมายดอกจันความตึงเครียดในห้องยังคงอยู่ชัดเจน จุด เสียงนาฬิการูบนผนังดังก้องขึ้น นักข่าวที่เคยมั่นใจตอนนี้ดูไม่มั่นคง ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและความกังวล จุด กัปตันทรอยเอนพิงเก้าอี้เล็กน้อย สายตากวาดมองใบหน้าพวกเขาเขาคาดการปฏิกิริยานี้ การช็อกที่วางแผนมาอย่างดี เป็นเวลาหลายเดือนทีมของเขารวบรวมข้อมูลอย่างพิถีพิถัน พวกเขาปะติดปะต่อการสื่อสารลับ บันทึกความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อบ่อนทำลายชาติของเขา เรื่องเล่าที่สื่อตะวันตกนำเสนอเป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้น เขาคิดว่ามันมองข้ามบริบททางประวัติศาสตร์ และการแสวงหาผลประโยชน์อย่างต่อเนื่อง จุด มันวาดภาพผู้นำของเขาเป็นการยึดอำนาจที่ไม่ชอบธรรม ขณะมองข้ามความคับข้องใจของประชาชน จุด เขาเข้าใจพลังของข้อมูล วิธีที่เรื่องเล่าสามารถกำหนดมุมมองโลก การสัมภาษณ์นี้คือความพยายามของเขา เพื่อเจาะม่านโฆษณาชวนเชื่อที่สร้างมาอย่างดี เขาต้องการให้โลกเห็นความจริงจากมุมมองของเขา จากมุมมองของชาติที่ต่อสู้กับการแทรกแซงจากภายนอก นักข่าวที่ขอคำชี้แจงเกี่ยวกับข้อความที่ถูกดักฟัง ถามคำถามอีกข้อเสียงของเขายังสั่นอยู่ กัปตันทรอยเขาเริ่มต้นการสื่อสารที่ถูกกล่าวหานี้ คุณสามารถให้บริบทเพิ่มเติมเกี่ยวกับความถูกต้อง และบุคคลที่เกี่ยวข้องได้หรือไม่ ทรอยพยักหน้าช้าๆความถูกต้องได้รับการยืนยัน ผ่านแหล่งข้อมูลอิสระหลายแห่งในเครือข่ายข่าวกรองของเรา เขากล่าวอย่างหนักแน่นส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้อง เราจะเปิดเผยตัวตนของพวกเขาในเวลาที่เหมาะสม ขณะนี้เรากำลังรวบรวมรายงานฉบับสมบูรณ์ ที่จะแบ่งปันกับองค์กรระหว่างประเทศเขาหยุด ให้คำพูดของเขาดังก้องสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ คือรูปแบบพฤติกรรมที่การสื่อสารเหล่านี้เผยให้เห็น ความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อบ่อนทำลายอธิปไตยของเรา เพื่อกระบวนการทางการเมืองของเรา และเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของเรา เพื่อประโยชน์ของผู้เล่นภายนอก นักข่าวหญิงที่เงียบอยู่นานพูดขึ้น น้ำเสียงระมัดระวังมากขึ้นกัปตันคุณเข้าใจ ว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรง ข้อกล่าวหาที่จะเผชิญกับการปฏิเสธอย่างแข็งขัน จากรัฐบาลที่คุณกล่าวถึงคุณมีหลักฐานอะไร นอกเหนือจากการสื่อสารที่ถูกดักฟัง เพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของคุณ ทรอยยอมรับคำถามของเธอแน่นอนเขาตอบ เราคาดการณ์การปฏิเสธอย่างไรก็ตาม หลักฐานมีมากกว่าการสื่อสารเหล่านี้ เราบันทึกกรณีการสนับสนุนทางการเงิน ให้กับกลุ่มฝ่ายค้านที่มีวาระชัดเจน เพื่อบ่อนทำลายชาติจุด เราได้ดักฟัง การช่วยเหลือด้านโลจิสติกที่มอบให้ กับกลุ่มที่พยายามก่อความวุ่นวายและปลุกปั่นความรุนแรง จุด เราได้รวบรวมหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ เกี่ยวกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจผ่านสถาบันระหว่างประเทศ เพื่อบังคับให้ตัดสินใจนโยบายที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เขาชี้ไปที่เอกสารบนโต๊ะหลักฐานมากมาย อยู่ในเอกสารเหล่านี้เราพร้อมที่จะแบ่งปัน ข้อมูลนี้กับหน่วยงานสืบสวนที่เป็นกลาง บรรยากาศในห้องยังคงตึงเครียด แต่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ความตกใจเริ่มแรกค่อยๆกลายเป็นการยอมรับ ถึงความร้ายแรงของข้อกล่าวหาของทรอย นักข่าวมืออาชีพที่ช่ำชองในภูมิทัศน์การเมืองที่ซับซ้อน ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หากข้อกล่าวหาของทรอยเป็นจริง มันจะเผยให้เห็นการละเมิดบรรทัดฐานระหว่างประเทศ และการบ่อนทำลายชาติที่มีอธิปไตยอย่างจงใจ ผลกระทบต่ออำนาจตะวันตกที่ถูกกล่าวหาจะมีมาก ทั้งในแง่สถานะระหว่างประเทศและภูมิทัศน์การเมืองภายใน การสัมภาษณ์ดำเนินต่ออีกชั่วโมง นักข่าวเจาะลึกถึงรายละเอียดของข้อกล่าวหา ถามเกี่ยวกับไทม์ไลน์บุคคลและองค์กรที่เฉพาะเจาะจง และแรงจูงใจที่อาจอยู่เบื้องหลังการแทรกแซง ทรอยตอบคำถามด้วยท่าทีสงบและรอบคอบ ให้คำตอบที่ละเอียดและหลักฐานสนับสนุนเมื่อเป็นไปได้ เขาไม่ใช้ถ้อยคำเกินจริงหรือวาทศิลป์ที่ยั่วยุ เขามุ่งเน้นที่การนำเสนอข้อเท็จจริงตามที่เขาเข้าใจ โดยมีข้อมูลจากทีมของเขาสนับสนุน จุด เมื่อการสัมภาษณ์ใกล้จบ ความหยิ่งโสและความสงสัยของนักข่าวบางคน ลดลงอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาคาดหวัง ว่าจะสัมภาษณ์ผู้นำทหารที่ยึดอำนาจผ่านการรัฐประหาร แต่พวกเขากำลังจากไปด้วยความรู้สึก ว่าพวกเขาได้พบกับเรื่องราวที่ใหญ่และซับซ้อนกว่านั้น ผลกระทบของการเปิดเผยของทรอย ขยายออกไปไกลเกินกว่าพรมแดนของชาติเขา มันยกคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติ ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ บทบาทของชาติที่มีอำนาจในกิจการของชาติที่อ่อนแอ และพลวัตที่ซ่อนอยู่ในสงครามอำนาจโลก จุด เมื่อนักข่าวเก็บอุปกรณ์ ความรู้สึกไม่สบายใจที่ชัดเจนอบอวลในห้อง พวกเขารู้ว่าข่าวที่กำลังจะรายงาน จะพบกับความขัดแย้งและการปฏิเสธ แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาได้เห็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง เรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้นำของทรอยและภูมิทัศน์การเมืองของภูมิภาค จุด กัปตันทรอยยืนขึ้นเมื่อนักข่าวถูกพาออกจากห้อง เขามองพวกเขาไปสีหน้าครุ่นคิด จุด เขารู้ว่าการสัมภาษณ์นี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ยาวนานและยากลำบาก กองกำลังที่มีอำนาจที่เขากล่าวหาจะไม่เงียบ พวกเขาจะใช้ทรัพยากรอันมหาศาลเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของเขา เพื่อบ่อนทำลายรัฐบาลของเขา และเพื่อรักษาการควบคุมในภูมิภาค จุด แต่เขาพร้อมสำหรับการต่อสู้ เขาเชื่อว่าความจริงเมื่อถูกเปิดเผย มีพลังของมันเองและเขาตั้งใจแน่วแน่ ที่จะทำให้ความจริงเกี่ยวกับการแทรกแซงของตะวันตกในชาติของเขา ถูกได้ยินไม่ว่าตะวันตกจะไม่ชอบมันมากแค่ไหน เขาหันหน้าและเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่เมืองที่คึกคักด้านล่าง จุด ชีวิตของประชาชนของเขาขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของเขาเขาแบกรับน้ำหนัก ของความหวังและความปรารถนาของพวกเขาไว้บนบ่า และเขารู้ว่าเขาไม่สามารถถอยหลังได้ การสัมภาษณ์ได้ปลูกเมล็ดแห่งความสงสัย ในใจของนักข่าวยุโรปเมล็ดนั้นเขาหวัง จะเติบโตเป็นความเข้าใจที่กว้างขึ้น เกี่ยวกับความซับซ้อนของการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาติเขา ตะวันตกอาจไม่ชอบสิ่งที่เขาพูด แต่บางทีบางทีพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง เมืองด้านล่างส่งเสียงครวญคราง เป็นซิมโฟนีของแตรเสียงคนและเสียงเครื่องจักรไกลๆ มันคือเสียงของชาติที่เคลื่อนไหว ชาติที่ทรอยเชื่อว่ากำลังตื่นขึ้น การสัมภาษณ์จบลงแต่การทำงานที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น เขารู้ว่าการตอบโต้จะรวดเร็วและโหดร้าย สื่อตะวันตกที่เคยเป็นเครื่องมือของเรื่องเล่าของพวกเขา ตอนนี้จะถูกใช้เป็นอาวุธต่อสู้เขา พวกเขาจะเรียกเขาว่าเผด็จการ หุ่นเชิดของมหาอำนาจต่างชาติ นักปลุกปั่นที่ขายทฤษฎีสมคบคิด เขาพร้อมสำหรับมันเขาต้องพร้อม เขาเดินออกจากหน้าต่างความเงียบของห้อง ตัดกับความโกลาหลของเมือง เขารินน้ำเย็นให้ตัวเอง ความเย็นของน้ำเป็นการกระตุ้นต่ออะดรีนาลีนที่ยังหลงเหลือ เขานึกถึงใบหน้าของนักข่าว ความตกใจความกลัวการตระหนักรู้ที่เริ่มก่อตัว เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พวกเขาอับอาย เป้าหมายของเขาคือบังคับให้เกิดช่วงเวลาแห่งความชัดเจน เพื่อให้พวกเขาเห็นว่าเรื่องราวซับซ้อนกว่าพาดหัวที่พวกเขาเขียน เขาได้แสดงหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ และตอนนี้พวกเขาต้องเลือก ว่าจะรายงานความจริงหรือยังคงรับใช้เรื่องเล่า จุด โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นสายเข้ารหัสส่วนตัว เป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของเขา กัปตันการรั่วไหลเริ่มแล้ว การสื่อสารที่เราเปิดเผยกำลังหมุนเวียนในช่องทางที่ปลอดภัย แหล่งข่าวของเรายืนยันถึงความตื่นตระหนก ในสถานทูตต่างชาติหลายแห่ง ทรอยฟังอย่างตั้งใจความพึงพอใจอันหนักแน่นครอบงำ ดีปล่อยให้พวกเขาตื่นตระหนก ให้พวกเขาเห็นว่าเราไม่ใช่รัฐบริวารที่ยอมจำนนอีกต่อไป ให้พวกเขาเข้าใจว่าเกมการและการแสวงหาผลประโยชน์ของพวกเขา ถูกเปิดโปงแล้ว เขาหมกมุ่นอยู่กับการประสานงาน กับคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารและหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง ในอีกหลายชั่วโมงข้างหน้า พวกเขาเตรียมพร้อมรับพายุ พวกเขารู้ว่าสงครามข้อมูลจะทวีความรุนแรง พวกเขาคาดการณ์การโจมตีทางไซเบอร์การคว่ำบาตรและความพยายามบ่อนทำลายชาติจากภายใน แต่รัฐบาลของทรอยใช้เวลาเป็นเดือน ในการเสริมสร้างการป้องกันทั้งด้านดิจิทัลและกายภาพ พวกเขาสร้างพันธมิตรของชาติที่เช่นเดียวกับพวกเขา เบื่อหน่ายกับการถูกใช้เป็นหมากในกระดานหมากรุกการเมืองโลก ไม่กี่วันต่อมาบทความสำคัญฉบับแรก ปรากฏในหนังสือพิมพ์ยุโรปชื่อดัง พาดหัวถูกออกแบบให้ดูหมิ่น หลักฐานของทรอยถูกมองเป็นโฆษณาชวนเชื่อ บทความเต็มไปด้วยการปฏิเสธที่รอบคอบ จากเจ้าหน้าที่ตะวันตกที่เรียกข้อกล่าวหาของเขา ว่าไร้พื้นฐานและเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากกฎเผด็จการของเขา ทรอยอ่านบทความด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน มันเป็นสิ่งที่เขาคาดไว้ พวกเขาไม่สามารถโต้แย้งหลักฐานโดยตรง จึงโจมตีผู้ส่งสารเขารู้ว่านี่เป็นเพียงการยิงเปิดฉาก การต่อสู้ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในสื่อ และในโลกออนไลน์ที่เรื่องเล่าถูกสร้าง และความเห็นสาธารณะถูกชักจูง เขาตัดสินใจบุกเขาสั่งให้รัฐบาล เผยแพร่รายงานฉบับสมบูรณ์สู่สาธารณะ พร้อมการสื่อสารที่ถูกถอดรหัสและหลักฐานสนับสนุน รายงานที่เผยแพร่ในหลายภาษา เป็นคำฟ้องอันหนักหน่วงต่อการแทรกแซงของตะวันตก มันเผยให้เห็นการแทรกแซงหลายปี การสนับสนุนทางการเงินให้กลุ่มกบฏ และการเบียบบังคับทางเศรษฐกิจ เพื่อบังคับให้ทำข้อตกลงที่เสียเปรียบ ปฏิกิริยานั้นทันทีและถล่มทลาย ในประเทศของเขารายงานได้รับการตอบรับ ด้วยความภาคภูมิใจแห่งชาติและการสนับสนุน ประชาชนที่สงสัยการแทรกแซงจากต่างชาติ ตอนนี้ได้รับการยืนยันรายงานกลายเป็นสัญลักษณ์ ของการต่อสู้เพื่ออธิปไตย ในระดับนานาชาติรายงานจุดชนวนการถกเถียง ในโลกใต้หลายชาติที่เผชิญการแทรกแซงคล้ายกัน ยกย่องทรอยเป็นวีรบุรุษ พวกเขามองเขาเป็นผู้นำที่กล้าท้าทาย กองกำลังที่มีอำนาจที่กำควบคุมโชคชะตาของพวกเขา ในตะวันตกสื่อต้องเผชิญกับประเด็นนี้โดยตรง แม้หลายสื่อยังคงสงสัย แต่บางสื่อที่ขับเคลื่อนด้วยความซื่อสัตย์เริ่มสืบสวนข้อกล่าวหาของทรอย นักข่าวหญิงที่ทำปากกาหล่นในการสัมภาษณ์ นักข่าวรุ่นเก่าที่มีชื่อด้านความซื่อสัตย์เป็นหนึ่งในนั้นเธอรู้สึกสั่นคลอนจากสัมภาษณ์ และไม่อาจสลัดความรู้สึกว่ามีอะไรในเรื่องราวนี้ เธอเริ่มขุดคุยใช้เครือข่ายแหล่งข่าวของเธอ เธอยืนยันความถูกต้องของการสื่อสารที่ถูกดักฟัง และพบว่าเจ้าหน้าที่ตะวันตกบางคน ที่ปฏิเสธข้อกล่าวหาของทรอยในที่สาธารณะ มีส่วนในกิจกรรมที่เขาอธิบาย การรายงานของเธอที่ตีพิมพ์ในสื่อใหญ่ เป็นระเบิดทางการเมืองมันยืนยันข้อกล่าวหาของทรอย และทำลายเรื่องเล่าว่าเขาเป็นเพียงนักโฆษณาชวนเชื่อ ผลกระทบทางการเมืองเกิดขึ้นทันที เจ้าหน้าที่ถูกบังคับให้ลาออก ความสัมพันธ์ทางการทูตตึงเครียด และสงครามเงาที่มีมานานถูกนำสู่แสงสว่าง ทรอยมองทุกอย่างจากสำนักงานของเขา เขาไม่ได้ฉลองเขารู้ว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นจุดเปลี่ยนเขาได้เผยความจริง และตอนนี้โลกต้องรับมือกับมัน เขารู้ว่ากองกำลังที่เขาท้าทาย จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาจะยังคงวางแผน และพยายามกู้คืนอิทธิพลที่เสียไป แต่เขาได้แสดงให้ประชาชนและโลกเห็น ว่าชาติเล็กๆ สามารถยืนหยัดเพื่ออธิปไตยของตน เขาได้พิสูจน์ว่ายุคของการครอบงำของตะวันตก ที่ไม่มีคำถามกำลังจะสิ้นสุด ถนนข้างหน้ายาวและยากลำบาก แต่ครั้งแรกในรอบนานเขารู้สึกถึงความหวัง เขาได้ทำลายความเงียบเขาทำลายภาพลวงตา และเขาได้แสดงให้โลกเห็น ว่าตะวันตกจะไม่ได้ตามที่ต้องการ ความเงียบใหม่ครอบงำชาติ ไม่ใช่ความตึงเครียดของการเผชิญหน้าทางทหาร แต่เป็นเสียงครวญครางของประชาชนที่ทำงาน หลายเดือนผ่านไปตั้งแต่การสัมภาษณ์ที่เขย่าโลกการทูต พายุแรกของการประณามจากสื่อและความโกรธทางการเมือง จากตะวันตกค่อยๆสงบลง ถูกแทนที่ด้วยการยอมรับอย่างไม่เต็มใจถึงความจริงใหม่ เจ้าหน้าที่ที่ถูกกล่าวหาในรายงานของทรอย ถูกบังคับให้ลาออกอาชีพและชื่อเสียงของพวกเขาพังพินาศ จากหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ที่เขานำเสนอ นักข่าวที่ทำปากกาหล่นขับเคลื่อนด้วยจุดมุ่งหมายใหม่ ได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติ จากการรายงานต่อเนื่องที่กล้าหาญ บทความของเธอเผยให้เห็นความเน่าเฟะของการคอร์รัปชันและการครอบงำแบบนีโอโคโลเนียน เธอยืนยันทุกคำที่ทรอยพูด เปลี่ยนเขาจากบุคคลที่น่าสงสัย เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านเพื่ออธิปไตย ตัวทรอยเองไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในห้องแห่งอำนาจที่หรูหราอีกต่อไป เขาอยู่ในท้องทุ่งในตลาดที่คึกคัก ท่ามกลางประชาชนที่ให้ความไว้วางใจเขา ในวันนี้เขายืนอยู่บนสะพานที่สร้างใหม่ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงโครงการโครงสร้างพื้นฐานแห่งชาติ ที่ได้รับเงินทุนจากทรัพยากรของชาติเอง ไม่ถูกผูกมัดด้วยเงินกู้และเงื่อนไขจากมหาอำนาจต่างชาติ ด้านล่างแม่น้ำไหลแข็งแกร่งและนิ่ง เขามองใบหน้าของประชาชนขณะข้ามสะพาน เขาเห็นความภาคภูมิใจในดวงตาของพวกเขา ความภาคภูมิใจที่เกิดจากการพึ่งพาตนเอง นี่คือชัยชนะที่แท้จริง การเอาชนะการแทรกแซงจากภายนอกเป็นเพียงก้าวแรก ภารกิจที่แท้จริงคือการสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระ เส้นทางข้างหน้ายังยาวไกลและเต็มไปด้วยความท้าทาย กองกำลังเก่าจะไม่ยอมสละอำนาจง่ายๆ แต่ครั้งแรกทรอยรู้สึกมั่นใจอย่างเงียบๆ ระเบียบเก่าถูกทำลายเรื่องเล่าของมันแตกสลาย ด้วยช่วงเวลาแห่งความจริงที่ไม่ถูกกรอง ตะวันตกจะยังคงจับตาดู แต่ตอนนี้พวกเขาจะดูด้วยความเข้าใจใหม่ ตระหนักว่านี่คือชาติที่พบเสียงของตน ทรอยหันหน้าไปสู่ขอบฟ้า ดวงอาทิตย์ที่กำลังตกแต่งท้องฟ้าด้วยสีสันแห่งการต่อต้านและความหวัง งานยังไม่เสร็จมันเพิ่งเริ่มต้น แต่รากฐานถูกวางลงบนพื้นฐานแห่งความจริง และเจตจำนงอันแน่วแน่ของประชาชนที่จะเป็นอิสระ เรื่องราวยังไม่จบมันเพียงก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่ยังไม่ถูกสำรวจ